สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับไก่บูคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ไก่จะมารีวิวหรือนำเสนอรถเจ้า Isuzu D-Max X Series คันนี้นะคะ รถคันนี้เป็นรถบ้านรถแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Isuzu D-Max X Series นะคะ มาพร้อมกับชุดตกแต่งนะคะ ตัวนี้ไฟแล้วก็จะเป็นส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีลวดลายนะคะ คั่นเป็นบอดี้ของตระกูล X Series ตัวท็อปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไก่จะพามาดูในส่วนด้านในของตัวรถนะคะ ตัวนี้ เจ้า Isuzu นะคะ ตัวนี้เป็นตัว X Series นะคะ เป็น Smart Cab เครื่อง สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดก็ผ่อนสบายนะคะ อ่าเดี๋ยวไก่จะพามาดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้ นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องอ่าเดี๋ยวไก่จะพามาดูนะคะ ตัวนี้ก็ จะเป็นอ่าในส่วนข้างในนะคะ บอดี้ข้างในของตัวรถนะคะ Isuzu D-Max X Series คันนี้นะคะ เป็นรถปี ห้าแปด นะคะ ตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็นเกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์ ห้า สปีดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไก่จะพามาดูนะคะ ในส่วนของแอร์เปิดปิดนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงในรถคันนี้นะคะ ตัวนี้ในส่วนพิเศษนะคะของเจ้า Isuzu D-Max X Series คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี ห้าแปด นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแล้วตัวนี้พิเศษสุดเลยนะคะ เลขไมล์ของเราจะอยู่ที่ สามหมื่น นะคะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันของ X Series ตัวนี้จะเป็นชุดตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Smart Cab รถคันนี้เป็นรถบ้านรถแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูจากเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ยังไม่มีการล้างเลย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ แวะเข้ามาชมที่ร้านได้ค่ะเดี๋ยวไก่จะพามาดูนะคะ ในส่วนของเจ้า D-Max คันนี้นะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ชุดตกแต่งตัวนี้จะมากับพร้อมชุดสเกิร์ตของ D-Max นะคะ ที่เป็น X Series เท่านั้นนะคะ ขอบยางนะคะ เดิมตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะคะ บอดี้ด้านข้างรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟนะคะ แล้วไก่จะพามาดูด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของตัวรถของเจ้า Isuzu D-Max X Series ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอดี้ของ X Series มาเลยนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้แล้วก็จะเป็นแบบคั่น แล้วที่พิเศษสุดคือสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันนะคะ ไว้ตกแต่งเฉพาะรุ่นของ X Series เท่านั้นนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้รอบคันไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้สำหรับเจ้า Isuzu D-Max X Series ปี ห้าแปด ตัวนี้นะคะเดี๋ยวไก่จะพามาดูในส่วนด้านข้างของตัวรถฝั่งด้านของคนนั่งนะคะ ตัวนี้เป็น Space Cab นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวไก่จะพามาดูในส่วนด้านในของตัวรถ body นะคะ เจ้าของ อ่า Isuzu D-Max X Series คันนี้นะคะ สภาพเดิมค่ะ หน้าและด้านหลังนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวไก่จะพามาชมในส่วนฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ว่าของเราเนี่ยเป็นยังไง รับประกันได้ค่ะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า เจ้า D-Max X Series คันนี้นะคะ อ่า ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ ตัวนี้ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ของเพจบูคาเซ็นเตอร์นะคะ ที่สนใจจะเป็นรถกระบะนะคะ รถเก๋งสามารถทักเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแฟนเพจนะคะ YouTube TikTok นะคะ แม้กระทั่ง ไอ จี นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ทีมงานของเราคอย support ในทุกกรณีและก็พร้อมดันทุกเคสเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนไก่จะขอจบรีวิวในการ test ของเจ้า Isuzu D-Max X Series ปี ห้าแปด นะคะ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะคะ ทักเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ไก่บูคาเซ็นเตอร์ สวัสดีค่ะ